ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ สิบสอง เดือนที่ สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง ชีวิตและสภาพอมตะปรากฏชัด และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สอง ทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่สิบ และบัดนี้ทรงสำแดงให้ประจักษ์โดยการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ผู้ทรงทำลายความตายให้สูญสิ้น และทรงทำให้ชีวิตและสภาพอมตะปรากฏชัดโดยทางข่าวประเสริฐ พี่น้องคะ สิ่งที่เราเพิ่งอ่านในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นนั้นพิเศษมาก ไม่มีทางอธิบายได้ดีไปกว่าที่กล่าวไว้แล้ว ข้อความนั้นชัดเจนมากว่า พระคริสต์ได้ทรงทำลายความตาย และทรงนำชีวิตและสภาพอมตะมาสู่แสงสว่างผ่านทางข่าวประเสริฐ คริสตจักรต้องเข้ามาถึงความรู้และความลึกซึ้งของความจริงนี้ ตอนนี้ที่คุณบังเกิดใหม่แล้ว คุณได้ผ่านจากความตายไปสู่ชีวิตแล้ว นั่นคือคุณอยู่ในสถานที่แห่งความเป็นอมตะ การปราศจากความตาย เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครฟังคำของเราและวางใจผู้ทรงใช้เรามา คนนั้นก็มีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษา แต่ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ยอห์นบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสี่ คุณมีชีวิตที่เหนือกว่า ชีวิตที่เอาชนะ ซึ่งทำให้คุณเหนือกว่าซาตาน ความมืด โรคภัย ความล้มเหลว ความพ่ายแพ้ และความตาย พี่น้องคะ ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริง และขอบคุณพระเจ้าที่เป็นเช่นนั้น ทำไมจึงยังมีคนจำนวนมากในคริสตจักรปัจจุบันนี้ ที่ต่อสู้ดิ้นรนกับสุขภาพของตนเอง และถูกกระทบกระเทือนด้วยปัจจัยต่างๆของโลกนี้ เหตุผลก็คือ พวกเขาขาดความเข้าใจ การตระหนักรู้ และความรู้เกี่ยวกับความจริงข้อนี้ พระเจ้าตรัสไว้ในโฮเชยาบทที่สี่ข้อที่หกว่า ประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ เรื่องนี้ทำให้ระลึกถึงคำคร่ำครวญของผู้เขียนสดุดีอาสาฟ ในสดุดีบทที่แปดสิบสองข้อที่ห้าถึงเจ็ดที่ว่า พระทั้งหลายไม่รู้และไม่เข้าใจ พวกเขาเดินไปมาในความมืด รากทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกก็หวั่นไหว เราได้กล่าวว่า เจ้าทั้งหลายเป็นพระ เป็นบุตรองค์ผู้สูงสุด เจ้าทุกคนนั่นแหละ ถึงกระนั้น พวกเจ้าก็จะตายอย่างมนุษย์ และล้มลงเหมือนอย่างเจ้านายคนหนึ่ง ช่างน่าเศร้าจริงๆ การบังเกิดใหม่ทำให้คุณเป็นพระ เพราะคุณบังเกิดจากพระเจ้า ดังนั้นคุณจึงมีชีวิตของพระเจ้า ชีวิตนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้ความเจ็บป่วย ชีวิตนี้ป้องกันความตายและโรคภัยได้ นี่คือความจริง และเว้นแต่คุณจะยอมรับความจริงข้อนี้ คุณก็จะไม่มีวันดำเนินชีวิตนี้ได้ พี่น้องคะ นี่คือสิ่งที่พระเยซูมาเพื่อทำให้สำเร็จเพื่อเรา และพระองค์ทรงทำให้สำเร็จแล้ว พระองค์สำเร็จงานนั้นบนไม้กางเขน ก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ พระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ พันธกิจสำเร็จแล้ว ความตายถูกทำลาย ชีวิตและความอมตะถูกเปิดเผยแล้ว พระคัมภีร์กล่าวว่า แต่เมื่อพระคริสต์ทรงถวายเครื่องบูชาเพื่อลบบาปเพียงครั้งเดียว สำหรับตลอดไปแล้ว พระองค์ก็ประทับเบื้องขวาของพระเจ้า เฮบรูบทที่สิบข้อที่สิบสอง ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า พระองค์ทรงทำให้ชีวิตและความอมตะมีอยู่ด้วยผ่านข่าวประเสริฐ และประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า ทุกคนที่เชื่อในพระองค์มีชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหก การเชื่อทำให้คุณมีชีวิตและความเป็นอมตะ สาธุการแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ข้าพระองค์บังเกิดเข้าสู่มิติแห่งชีวิตและความเป็นอมตะ ข้าพระองค์ได้ผ่านจากความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ข้าพระองค์มีชีวิตที่เหนือกว่า ชีวิตที่เอาชนะ ที่ทำให้ข้าพระองค์เหนือกว่าซาตาน ความมืด โรคภัยไข้เจ็บ ความเจ็บป่วย ความล้มเหลว ความพ่ายแพ้ และความตาย นั่นคือชีวิตที่เหนือโลกนี้ ข้าพระองค์ครอบครองอย่างเปี่ยมไปด้วยพระสิริเหนือสถานการณ์ต่างๆ และดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะทุกวัน ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อคุณบังเกิดใหม่ คุณก็ได้ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตค่ะ คุณมีชีวิตที่เหนือกว่า ชีวิตที่เอาชนะ ซึ่งทำให้คุณเหนือกว่าซาตาน ความมืด โรคภัยไข้เจ็บ ความล้มเหลว ความอ่อนแอ ความพ่ายแพ้ และความตายค่ะ ดังนั้นจงมีความเข้าใจในข้อนี้ และตระหนักรู้สิ่งนี้ในชีวิตของคุณทุกวันนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์